สวัสดีครับมาดูผลของจีนนะครับ จีนของวันพุธนะครับ วันที่ 23 ครับ จีนนี่จะเป็น 2 ตัวบนนะครับ เหมือนนิเคอินะครับ รูดขึ้นลง 24 ตัวเหมือนกันนะครับ ก็ใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกับไปวันจันทร์กับอังคารเป็นหลักนะครับ ส่วนท่านที่จะตามทุกวันก็ในไลน์กลุ่มนะครับ ปีละ 600 บาท ตามอัดได้ทั้งปีนะครับ จีนเลขวันพุธคือเลข 29 นะครับ คำว่ารูดคือลง 24 ตัวคือเอา 29 บวก 24 ได้ 53 นะครับ 29 ลบ 24 ได้ 05 นะครับ ก็คือกดตั้งแต่ 05 06 ไล่ไปถึง 28 29 30 ไล่ไปถึง 51 52 53 นะครับ ครบๆคือ4 4 49 ตัวนะครับ แต่ตอนกดจริงบางท่านอาจจะเลือกสุ่มตัดทิ้งเอาเองได้บ้างนะครับ อาจจะครบหรือไม่ครบก็ตามแต่สะดวกนะครับ ก็จีนเช้าปิด 2 บน 50 นะครับ ก็ถูกรอบเช้าไปนะครับ ทั้งนิเคทั้งจีนนะครับ โอเคนะครับผมขอจบผลคลิปไปเพียงแค่นี้นะครับ